สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับวันนี้ก็มีความยินดีที่จะมาแนะนำนะครับรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้ที่สุดรุ่นหนึ่งของโตโยต้านะครับซึ่งได้เปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ารุ่นนี้เรียกว่ารุ่นอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือนะครับจอดอยู่ข้างๆผมคือจะเป็น All New Toyota Veloz นะครับซึ่งจะมาแทนรถ รุ่นเดิมก็คือ Toyota Avanza นะครับสำหรับ Veloz ใหม่นะครับ มีฐานการผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับแล้วก็ส่งมาจำหน่ายที่บ้านเรามีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับที่จำหน่ายในบ้านเราก็คือจะมี 1.5 Smart แล้วก็ 1.5 Premium นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็คือจะเป็น 1.5 Smart นะครับตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับราคาจะอยู่ที่ 795,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีสีให้เลือก2สีโทษทีครับ4สีก็คือจะมีสี บอลเงินสีแดงนะครับขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับมีทั้งหมด4สีสำหรับสีขาวมุกจะเพิ่มราคาอีก 7,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปนะครับจะเป็นรุ่นพรีเมียมก็คือราคา 875,000 แล้วก็ถ้าสีขาวมุกก็เพิ่มอีก 7,000 นะครับ เรามาดูดีกว่าว่ารุ่นนี้มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอะไรบ้างนะครับสำหรับ ตัวรถนะครับเราเริ่มจาก มิติตัวรถก่อนนะครับรถรุ่นนี้นะครับมีความยาวทั้งหมดนะครับ 4,475 มิลลิเมตรนะครับมีความกว้าง 1,700 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูง 1,750 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ระยะ ฐานล้ออยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ความสูงจากพื้นนะครับอยู่ที่ 209 มิลลิเมตรนะครับถ้าเทียบกับรถ Avanza รุ่นเดิมนะครับคันนี้นะครับจะมีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ285มิลลิเมตรนะครับความกว้างเพิ่มขึ้น นะครับความกว้างเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรแล้วก็ความสูงเพิ่มขึ้นก็คืออยู่ที่ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าจะมีมิติที่ใหญ่มากกว่า Avanza รุ่นเดิมนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc Dual VVTi นะครับรหัส NR นะครับ ตัวนี้นะครับ สร้างแรงม้าได้สูงสุดนะครับ 106 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 138 นิวตันที่ 4,200 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้น้ำมันนะครับรองรับน้ำมันถึงเบนซิน E20 ได้นะครับ เรียกได้ว่า กำลังเครื่องและการใช้งานเพียงพอนะครับผม แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ได้ผ่านการทดสอบการประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ ทั้งในเมืองและนอกเมืองอยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อันนี้แล้วก็ อัตราเร่งนะครับ0ถึง100 จะอยู่ประมาณนะครับ 12.5 วินาทีนะครับ ซึ่งเรียกว่าอัตราเร่งเมื่อเทียบกับมิติขนาดตัวรถเนี่ย มีความปราดเปรียวคล่องตัวแล้วก็ให้การขับขี่ที่ เรียกได้ว่าสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับจะเป็นอิสระ MacPherson strut ด้านหน้า แล้วก็ torsion beam ด้านหลังนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ของ Veloz เนี่ย จากเดิม Avanza นี้จะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Veloz ก็จะเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งจะทำให้การขับขี่ของรถเนี่ยจะออกแนวเป็นรถเก๋งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลแล้วก็ การ นั่งโดยสารที่สบายขึ้นนะครับสำหรับ Veloz รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับผมเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันเลยดีกว่านะครับ ภายนอกก็คือจะเป็นดีไซน์นะครับ เรียกได้ว่า มีความหรูหราสปอร์ตดุดันเมื่อเทียบกับรถระดับราคาเดียวกันนะครับผม ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ LED นะครับผม ตัวนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ Veloz นะครับ แล้วก็เราเลื่อนลงมานะครับผม จะ ตัวไฟตัดหมอกหน้านะครับผมจะเป็น multi reflector แล้วก็ ดีไซน์ครอบด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ตรงนี้ให้ความรู้สึกเรียกว่าหรูหราในตัวนะครับผมกระจังหน้านะครับผมเรามาดูด้านหน้าต่อนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านหน้านะครับ จะมีเส้นสายของโครเมียมนะครับ จากไฟหน้า มาถึงตัวฝากระโปรงหน้าแล้วก็ เดินไปถึงอีกฝั่งหนึ่งครับ เรียกว่าให้ดีไซน์เส้นสายเนี่ยออกแนวรถระดับหรูหรานะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ จะเป็นแบบสี piano black นะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวชายล่างครับชายล่างก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ซึ่ง ดีไซน์เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ครับคันที่โชว์อยู่จะเป็นสีขาวมุกนะครับถ้าเป็นรุ่น Smart นะครับจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับผม ล้อขนาด 17 นิ้วก็ เรียกว่าดีไซน์สวยงามสีเงินตัดดำเงานะครับผมตรงนี้นะครับผม แล้วก็เส้นสายด้านข้างนะครับผมเส้นสายด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ในรถระดับเดียวกันนี้แทบจะหาได้ยากนะครับที่เดินสายโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูด้านบนหลังคานะครับด้านบนหลังคาก็จะมี roof rack นะครับผม ซึ่งออกแบบสามารถ เพิ่มตัว rack หลังคานะครับไว้สำหรับยึดจากสิ่งของเวลาลูกค้า บรรทุกสัมภาระเพิ่มขึ้นนะครับไว้สำหรับออกเดินทางท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดอย่างนี้ครับผมก็คือเรียกว่าได้ว่า รถตัวรถนี่ดีไซน์ออกแบบมารองรับสำหรับการใช้งานทุกประเภทเรียกได้ว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์รุ่นหนึ่งนะครับผม นะครับตรงนี้แล้วก็มีอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมก็คือตัว กันสาดข้างนะครับจะเป็นของแท้โตโยต้าดีไซน์เข้ากับตัวรถนะครับผมแล้วก็มีการติดตั้งนะครับไอตัว กรอบรองมือจับนะครับตัวนี้ เพื่อเวลาการใช้งานลดการขูดของเล็บนะครับกับสีตัวรถนะครับผม เอามาดูด้านหลังกันต่อนะครับตัวนี้เรียกได้ว่า มิติตัวรถนะครับ ดีไซน์ ให้มีความลงตัวนะครับเล่นเส้นสายเหลี่ยมมุมให้ลงตัวอย่างชัดเจนครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED นะครับผมนะครับ LED Light Guiding นะครับตัวนี้ นะครับดีไซน์ แผงทับทิมนะครับจาก ด้านซ้ายมาด้านขวาเนี่ยให้มิติตัวรถนะครับ เรียกได้ว่า มีความหรูหราแล้วก็มีความสง่างามนะครับสำหรับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ60 ปีโตโยต้านะครับสำหรับรถที่ผลิตตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนธันวาปี 65 นะครับก็คือโตโยต้าก็เฉลิมฉลอง 60 ปีก็จะมีสัญลักษณ์ติดไว้ครับตรงนี้สำหรับ ยืนยันว่าเรา ประกอบธุรกิจมาในประเทศไทยเป็นเวลามากกว่า 6 ทศวรรษแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้เรียกว่าดีไซน์นะครับด้านหลังเรามาดูอีกนิดนึงครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ทำงานจะเป็นการทำงานของระบบ RCTA นะครับก็คือเตือนเวลาถอยนะครับผมแล้วก็ เตือนสัญญาณเตือนเสียงเวลาลูกค้าถอยจอดนะครับผมนะครับ ก่อนที่จะมาดูออปชันอีกด้านหนึ่งเรามาดูด้านหลังกันเลยก่อนนะครับผม นะครับผม ตัวเบาะนะครับผมสามารถพับ ได้ถึง 7 แบบนะครับรองรับการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกสิ่งของ ชนิดต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ ออกกำลังกายก็สามารถปรับเปลี่ยนเบาะเนี่ยให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเบื้องต้นก่อนนะครับตรงนี้นะครับ พับง่ายๆแล้วก็เรียบกับตัวพื้นนะครับผมแล้วก็มีไอตัว ถาดท้ายนะครับแล้วก็กล่องเก็บของนะครับผม ดีไซน์สามารถใส่ของเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะครับ เราเห็นได้ว่า ตัว อุปกรณ์เสริมก็จะมีมาเพิ่มนะครับในรถไม่ว่าจะเป็นตัว ชาร์จไฟนะครับผม ชาร์จไฟด้านหลังรถอำนวยความสะดวกนะครับผม การเปิดปิดนะครับ เปิดปิดได้อย่างเบาแรงนะครับผมฝากระโปรงไม่หนักเลยครับฝากระโปรงท้ายปิดง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ ตัวรถนะครับนอกจาก การดีไซน์ความอเนกประสงค์ของรถแล้วก็โตโยต้าก็ได้ให้ระบบความปลอดภัยมาอย่างครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมหรือว่าระบบความปลอดภัย ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะครับ EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรกนะครับผมแล้วก็มีระบบ HAC นะครับHAC ก็คือ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับแล้วก็มีระบบไฟฉุกเฉิน ESS เวลาลูกค้าเบรกฉุกเฉินนะครับผม ก็อุปกรณ์ความปลอดภัยที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นถุงลมนิรภัยรอบคันเลยนะครับเรียกได้ว่า อุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วก็การดีไซน์ห้องโดยสารเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าโดยเฉพาะนะครับผมตรงนี้ ต่อมาดูก่อนที่เราจะมาดูภายในเราดูเรื่องการใช้งานข้างนอกก่อนนะครับการใช้งานของรถนะครับกุญแจจะเป็นระบบ smart key นะครับผม ระบบ smart key ก็คือเวลาเราล็อกนะครับผม ตัวกระจกก็จะพับได้นะครับผม เวลาปลดล็อกก็แตะ1ทีนะครับผม หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินเราก็จะสามารถใช้กุญแจนี้ เปิดได้ครับกุญแจก็จะเป็น smart key ตรงนี้นะครับผมเรามาดู ภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ตัวรถนะครับผมการเข้าออกนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับดีไซน์ตัดโทนสีเมทัลลิกนะครับผม พวงมาลัยก็ดีไซน์ใหม่นะครับจับกระชับมือนะครับผม เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานหลากหลายนะครับทันสมัยมากขึ้นนะครับ เรามาดูแผงประตูก่อนดีกว่านะครับแผงประตูตัวนี้ก็ดีไซน์สี เป็นสีหนังนะครับหนังออกสีเทาๆนะครับให้ความเรียบหรูนะครับตัดกับมือจับแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันกระจกนะครับเป็นแบบ Jam Protection คนขับแล้วก็สามารถปรับพับออโต้ได้นะครับทุกฝั่งเลยนะครับตรงนี้ซ้ายขวาแล้วก็ตัวเลนกระจกนะครับจะมีสัญลักษณ์ BSM นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูว่าการทำงานของ BSM มันเป็นยังไงนะครับตรงนี้แล้วก็ระบบอย่างที่ผมบอกไปก็คือ RCTA ก็คือเวลาลูกค้าถอยรถเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนนะครับเกิดมีสิ่งกีดขวางข้างหลังหรือว่ามีรถเคลื่อนมาข้างหลังนะครับผม เรียกได้ว่า ทันสมัยเทียบกับราคานี่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับตัวไฟหน้านะครับผมไฟหน้าก็คือจะมีสวิตช์นะครับเป็นแบบ ปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบ Follow Me Home ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านท้ายนะครับผมตรงนี้ ให้ความปลอดภัยเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดูนะครับไฮไลท์ของรถคันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับ นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เรียกได้ว่าหน้าปัดนะครับ ออกแบบดีไซน์อย่างทันสมัยนะครับจนรถรุ่นที่แพงกว่านี้ก็ยังแอบค้อนเลยว่าได้ของสู้รถที่ราคาต่ำกว่าไม่ได้นะครับเรามาลองสาธิตนะครับการเปลี่ยนหน้าปัดนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับเรามาลองเปลี่ยนเลยดีกว่า นะครับการตั้งค่านะครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะครับจะมีทั้งหมด4แบบนะครับผมแบบที่1ที่โชว์ไปนี่ก็แบบที่2นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบที่3นะครับก็จะเป็นอีกแบบนี้เรียกได้ว่า ดีไซน์ถูกใจ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้วิธีแบบไหนครับแล้วก็สัญลักษณ์ความเร็วจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ หลายๆแบบที่เราเลือกนะครับได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่า ดีไซน์นี้แบบ เท่ล้ำสมัยสุดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับการแสดงค่าของหน้าจอนะครับ ความสว่างเวลาและวันที่เราสามารถปรับได้นะครับปรับแต่งได้ตรงนี้นะครับผม ภาษาก็เลือกได้นะครับว่าจะเป็นภาษา อังกฤษอินโดหรือว่าภาษาโปรตุเกสฝรั่งสเปนอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เลือกภาษาไทยนะครับผม นะครับ เรียกได้ว่า นาฬิกาก็สามารถปรับแบบได้นะครับว่าจะแบบไหนนะครับตรงนี้ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับตัวนี้เรียกว่าเหมาะสำหรับสรีระของแต่ละท่านเลยนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่า สะดวกสบายจริงๆครับคุ้มค่าคุ้มราคาตรงนี้สำหรับตัวรถนะครับผม แล้วก็ควบคุมพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับเป็นแบบไฟฟ้า EPS นะครับแปรผันตามความเร็วของรถนะครับผมเรียกได้ว่าช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแล้วก็ control รถได้อย่างมั่นใจนะครับผม แอร์นะครับเรามาดูระบบแอร์กันต่อนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับผม ปรับอุณหภูมิได้ นะครับ ก็คือมีโลสูงสุดก็ประมาณ 28 องศานะครับ ตรงนี้แล้วก็ต่ำสุดก็ประมาณ 18 องศานะครับผมเรียกว่าการใช้งานเหมาะกับสภาพอากาศในบ้านเรานะครับผมมีฟังก์ชัน การใช้งานที่เพียงพอกับการใช้งานนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ ก็คือจะมีพัดลมด้านหลังชุดแอร์ด้านหลังกระจายความเย็นได้อย่างเพียงพอนะครับผม นะครับเปิดปิด control ได้นะครับ ตรงนี้จากด้านหน้าเรียกได้ว่าดีไซน์ เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนิดนึงนะครับ ระบบ ตัวฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัวรถนะครับ ก็จะมีตัว Eco Mode Power Mode นะครับ การใช้งานก็คือ ถ้าเรากด 1 ทีก็จะเป็น Power Mode นะครับ ถ้ากดค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น Eco Mode นะครับผม หรือว่าเราจะปิดก็กดอันนี้กด Power แล้วก็กด Eco ก็กดค้างไว้ก็จะปิดฟังก์ชันนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันจะย้ายมาอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเสียงนะครับผม เรามาแนะนำกันต่อเลยนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นรุ่น Smart จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ การใช้งานง่ายๆ ก็คือมีฟังก์ชันวิทยุ Bluetooth USB iPad ก็คือรองรับ ได้อย่างมาตรฐานนะครับ Voice Control ก็มีนะครับ การต่อ USB ครับ เพื่อ ลิงก์ข้อมูลเข้ากับตัวจอได้นะครับ ตรงนี้ เรียกได้ว่าฟังก์ชันเพียงพอกับการใช้งาน แล้วก็เวลาถอยนะครับ ภาพก็คือจะขึ้นที่หน้าจอนะครับผม ครับตรงนี้ ส่วนตัวออปชันที่เพิ่มเติมถ้าเป็นตัวพรีเมียมผมกล่าวเบื้องต้นนิดนึงก็คือมันจะมีกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวธรรมดาก็จะมีแค่กล้องถอยแล้วก็ อุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าว้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับผม parking brake ไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่า อุปกรณ์เทียบกับราคารถนี่แบบคุ้มสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัว wireless charger นะครับ การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับ อาจจะไม่เห็น อันนี้มันจะมีตัวเรียกว่าชาร์จไฟ USB ด้านอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรครับ อันนี้เดี๋ยว เราขึ้นภาพให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ ระบบเกียร์นะครับผม จะเป็น sequential shift นะครับผมโทษทีครับเป็น CVT นะครับ จากที่ผมได้ลองขับมาดูแล้วนะครับ เรียกว่าการทำงานของระบบเกียร์นี้แบบ ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ เทียบกับรถที่ใช้เกียร์ CVT ของ Toyota เรียกได้ว่าการทำงานนี่แบบไม่น่าเชื่อว่า เครื่องยนต์บางทีลูกค้าอาจจะถือว่าแรงม้าน้อยเกินไปมันจะพอกับรถหรือเปล่า แต่พอได้ขับกับเกียร์ตรงนี้ครับโตโยต้าออกแบบ โปรแกรมการควบคุมเกียร์รถคันนี้เรียกได้ว่า smooth มากแล้วก็อัตราเร่งออกตัวนี่แบบ นะครับไม่ได้อืดเลยนะครับผมนะครับออกตัวการแซงหรือว่าการเปลี่ยนเลนนะครับเท่าที่ผมขับดูนี่แบบเรียกได้ว่าดีกว่าที่คิดไว้เลยนะครับผมแล้วก็ผสมกับการดีไซน์ช่วงล่างใหม่นะครับเป็นแบบ ตัวนี้นะครับนั่งสบายกว่าเดิมเยอะความเงียบภายในห้องโดยสารเรียกในระดับที่ว่าดีกว่ารถระดับเดียวกันนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออยากให้ลูกค้ามาลองรถด้วยตัวเองดีกว่านะครับทางโชว์รูมเราก็มีรถให้ลองนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันจริงไหมอย่างเงี้ยนะครับในการใช้งานการขับขี่เรียกว่า คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าอุปกรณ์เนี่ย หรูหราครบครันนะครับให้เพียงพอคุ้มค่านะครับกับราคารถนะครับผมตรงนี้ นะครับ ดีไซน์ความทันสมัยของตัวรถนะครับเรียกได้ว่าการใช้งาน นะครับเบาะ มาถึงเบาะนะครับการปรับเปลี่ยนเบาะการ ระดับสูงต่ำของเบาะนี่ก็ปรับได้กระชับนุ่มนวลนะครับผมตรงนี้เลื่อนได้เรียกได้ว่าคน สูงระดับเกือบ180อย่างผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะครับ มีเชฟเบาะที่เข้ารูปนะครับการขับทางไกลนี่เรียกได้ว่าสะดวกสบายจริงๆนะครับตรงนี้ ดูตัวรถมาแล้วนะครับตรงนี้เรามาดูว่าเมื่อเราชอบเราสนใจแล้วนะครับว่าเรามาดูว่า สิ่งการที่จะออกรถคันนี้ซื้อรถคันนี้ไว้ใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างนะครับสำหรับแคมเปญเบื้องต้นนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยออกรถนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนนะครับ หรือ ครอบครองรถมาแล้วไม่ต่ำกว่า2ปีนะครับแคมเปญช่วงเปิดตัวก็คือสามารถออกรถได้ที่800 บาทนะครับตรงนี้ เรียกได้ว่าออกรถง่ายๆเป็นเจ้าของง่ายๆนะครับผ่อนสบายๆหรือแคมเปญพิเศษช่วงแนะนำนะครับก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดนะครับ 0.59% นะครับตรงนี้เรียกได้ว่าแคมเปญทำให้ลูกค้าออกรถได้ง่ายจริงๆนะครับหรือว่าอยากจะออกรถเงื่อนไขแบบไหนยังไงนะครับ ก็ โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ผม 0863344827 นะครับผู้จัดการฝ่ายขายพิเชษนะครับยินดีให้บริการแล้วก็ เบอร์จะขึ้นในคลิปนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามหรือว่าเข้าไปดูในเพจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ได้นะครับก็จะมีพนักงานคอยตอบให้ข้อมูลนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำอยากให้ลูกค้ามาทดลองขับรถรุ่นนี้ด้วยตนเองนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า เป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าการใช้งานครับ สำหรับรุ่นนี้เรียกว่าฮอตจริงๆครับตัดสินใจไวก็ได้ขับไวนะครับตัดสินใจช้าก็อาจจะรอรถนานนะครับตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำรถ Toyota All New Veloz เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าต่อไปครับผมสวัสดีครับ